มันจะกลับไปเอาปืนยิงกู
เจ็บเลยเจ็บเลย กลับไปทับมันมาขับไปทับพี่อ๊อฟมันจะขับไปทับพี่อ๊อฟพี่เดินรถใช่เออมันเอามา
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกูสัตว์ โอ้ตายตายตาย
ตายเหี้ย
ตายเหอะไอ้เหี้ยเอากูไปเถอะ
ยอมรับชะตา
เอากูไปเถอะ
หินนะหินหินน็อก
เดี๋ยวซ้ำไม่เจอ
ไหนไหนมึง mark ให้กูให้เป๊ะดิ
นี่นี่
mark mark mark
เดี๋ยว
นี่นี่นี่
mark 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 แล้ว
เอาสั้นให้
mark แล้ว mark นานแล้วพี่
ตมขับรถออกนะ
กูไม่เดินนะโมโนช่วยนู่นเลยโมโนช่วยนู่นเลยเดี๋ยวตามซ้ายเอง
โอเคโอเค
ตรงไหนอีกอะ
ไม่มีไม่รู้พี่ไม่ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องมาช่วยเล่นไปเลยเล่นไปเลยตรงนั้นสองคนอ่ะ
หมดแล้วนี่ที่สิบสามหมดแล้วนี่เล่นกูไม่เล่นกูไม่เล่นมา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 
ขาบีบขาบีบ ที่เล่นให้พี่ก็เอาเอง
เจอเดี๋ยวนี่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 มากูมากู
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบแค่บอกเฉยๆบอกเฉยๆไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
มา mark กูเลย
ขึ้นเนินไม่ได้แล้ว
สองตัวสองตัว
โมโนเป๊ะๆเลย
อ่า
สี่สองโมโน
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
โมโนอยู่ซ้ายตรงโมโนมึงต้องเล่นให้กู
จะน็อกจะน็อก
พี่มาพี่พีพี่พีมา
ไม่เดียวไม่เดียว
เจ็บเจ็บไหมฮะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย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 เนี่ยกู
สวยสวยเหลือตัวนั้นเหลือตัวสโมกป่ะ
นี่นี่นี่มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ซ้ายสุดอยู่ซ้ายสุด
อ่าใช่ด้วย
หิน mark กูเลยหิน mark กูเลย mark กูเป๊ะ
เอาดิ
กูจอดตรงนี้นะกูจอดตรงนี้
ใจเย็นใจเย็นเออจอดจอดจอดรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
เราเล่นซ้ายให้เดี๋ยวเดินซ้ายให้มองซ้ายให้
ขวามาขึ้นขวามาพี่พี
ผมเดินไปผมเดินไป
จะหน้าแล้วนะกูว่า เฮ้ยขวาขวาขวา
เจ็บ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 
ไป
สวย
สวยงั้นแหละ
เฮียแชมป์
กี่คิวอะ
ได้หนึ่ง
ได้ไว้คิวหนึ่ง
แล้วมาเสีย
ครับสวยครับ
มามามาสี่ใช่ปะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่น็อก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 ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก
เฮ้ยมีคนยิงมินิปะตามกราฟกูตามกราฟกู
ตรง mark ตรง mark กูน็อกตรง mark กูน็อกหนึ่ง
ลาดิลาดิลา
แจมได้ไหม
ยังไม่
ดิลาดิ
แจมได้ไหม
ซ้ำยังไม่มันมันยังไม่ซ้ำนะมันไม่มีพี่ไม่มีไม่มีมุมลัด
หามุม
อุ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อกตรงนี้น็อก
น็อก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 
ได้ตัวหนึ่งกูได้ตัวหนึ่งกูได้ตัว
เออได้สวย
ไป
หนึ่ง
โหไม่ทันว่ะ
โอ้โหไม่ทันเสียแล้วเสียแล้วเสียแล้วใช่มันมีไม่ใช่หรอ
ไม่มีไม่เห็น
ไม่มีอ่ะกูได้เสียคนยิงมินิอ่ะเมื่อกี้
ลองดู ถ้ามีก็คือเศษเลยอะเศษที่มันค้ำเพื่อนอะ
ได้คิว
มันก็ตีเอาบ้านใหญ่เนี่ยมา
มาต้ากูมีนะ
ว่าเอาเลยดีกว่าว่าบ้านม้าผมเนี่ยบ้านบ้านใหญ่เนี่ย
ก็อยู่มากู
ผมว่านั้นจะตีกันหมดแล้วแหละแต่ก็ต้องเช็คเช็คกับผมก็ล่ะผมจะเช็คให้
ไม่มีไม่ เช็ค เช็คเช็คหน่อยก็ดีเช็คหน่อยก็ดี
มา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 
เดินไปเดินไปเดินเดี๋ยวว่าหาร้าน
แต่พี่คิดว่าไม่มีคิดว่าไม่มี
มาเอาชัวร์ก่อนพี่เช็คก่อน
มามามา
เจาะยางมันได้วะ โอ้ กำลังมา รอแป๊บ
หมดหมดหมด
หมดแล้วหมดแล้วตีหกหมดตีหกหมด ตีหนึ่งเหลือสองป่ะเหลือสองเหลือสามนี่แหละ
รอก่อนได้รอก่อน
มากูดวงเจ็บมาก
ต้องไปช่วย เฮ้ยข้างบนโอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะ เอาน้อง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 
เจ็บมากเจ็บมากสวยสวยสวย
มี สมองชุบได้นะ
ชี้เลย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 ไปเล่นก่อนคนนึงไปเล่นก่อนคนนึง
ผมผม
พี่เล่น
ไปเล่นก่อนคนนึง
ช่วย
เองพี่เล่นเอง
ไม่ต้องสมองไม่ต้องสมองชุบไปเลยชุบไปเลยไปเล่นเลยไปเล่นคนนึง อย่าน็อกเพิ่มนะอย่าน็อกเพิ่มอย่าน็อก
ยอมยอม
ชิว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 
เพิ่มอย่าน็อกเพิ่มอย่าน็อกเพิ่ม โมโนไปเล่นพี่พีดึงผม
อ่ะ พี่พี่ชุบเลยนะ
ดึงเลยเออ
เล่นเลยไปเล่นไป
โอ้ยนี่มาเนี่ยมาเนี่ยมา
ได้มาหนึ่ง
ตายไปหนึ่ง
ชุบชุบหน่อยได้ไหมชุบหน่อยได้ไหม
ยอมช่วยหน่อย
ได้มา
เล่นก่อนเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยสวย
ซ้าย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 
หลังต้นไม้หลังต้นไม้พี่อ๊อฟฉีกซ้ายไป
ตรงหินตรงหินต้นไม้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 โลซาก
เออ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 
ซากจัด
ปล่อยเขาเล่นปล่อยเขาเล่น
option มีพี่
โอ๊ย
option มี
ไม่เดินยังไม่เดินยังไม่เดิน ดูให้ผมไม่ติด
อยู่
ตัวนะตัวละ ตัว
สวย
สวย
หนึ่งตัวหนึ่ง
รอรอรอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มันจะขึ้นข้างบนข้างบนข้างบน
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว
ได้คิวนะ เอ้ยมันไม่เอาเมืองเหรอ
เอาเอา
เอา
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 เอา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 
เอาปะล่ะ เอายี่มันโค้ดเอ้ยมันเบียดกับม้าน่ะ
เอากับกูเนี่ยเอากับกูเนี่ย
ไอ้ยี่น้องหนึ่งตัวจะข้ามหมด เจ็ดแม่มีคนละตัวกัน
มาแล้วนะซ้ำผม เขาอยู่กับผมแล้ว
อยู่ในปะ
ใช่ใช่ข้างในแล้ว
เฮ้ย
อยู่ไหนพี่แป๊บนึง
อยู่ผมอยู่ผม
กลับมาก่อน
อยู่บ้านข้างๆผม คนนึงปั๊ม
เอาหนึ่ง
เอาหนึ่งสวย
เอาสอง
เอาสองสวยตามหน้าหนุนได้
ทำแล้ว
สวย
เฮ้ยไอ้ตัวโอ้โหสัตว์
หลังหลังรั้วหลังรั้ว สวยแล้วสวยแล้ว
แล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สะพานนู้นไปสะพานนู้นมันจอดอยู่มันจอดอยู่
มีรถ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 
จอดอยู่มันจอดอยู่มาร์ค
เอ่อมั้งหนึ่งจะแตะได้
เร็วมาเร็ว
เฮ้ยไม่มีมีมี
มาเร็วมาเร็ว
โอ้
เหมือนมันกำลังจะข้ามเหมือนกันเว้ย
พี่ยิงเข้าหัวมาแล้วมันอยู่กลางมันอยู่ตรงสะพานนี้มาสอง
รอรถ มันอยู่สะพานใช่ใช่ใช่มันอยู่สะพาน
เฮ้ยมันขึ้นมาใส่สองหนึ่ง
สวยซ้ำเลยซ้ำได้ซ้ำเลยซ้ำเลยพี่
สวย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 
ไม่ไม่มันมีสองตัวมีสองตัวชุบ
บอดพี่บอดเราไม่ต้องสนใจพี่บอดเรา
เอาดิเอาดิเอาดิ
อยู่ชุบอยู่
ไม่ต้องสนใจ
เอาดิเอาดิ
สองตัวแค่สองตัวไปเอาเอามัน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงมากำแพงกำแพงกำแพงเลยกำแพงมาสองเลยหย่อนระเบิด
มาสองมาสองมาสอง พี่บอด
เอ
ใส่เลย
เจ็บเออ
า งานเอา
มึงสเปรย์ไปริมกำแพงเลย
กำลังช่วย
บ้านมีบ้านมี
อย่าวัดอย่าวัดไปหาลมก่อน
ขวามีสองตัวไอ้เหี้ย
บ้านมี
แม่ไม่สี่ตัว
ล็อกอีกหนึ่งน้อยหนึ่ง
สวยกำลังไปเติม
สาว
อ่ะสามออก บนบ้านเอง น้อยอีกหนึ่ง เฮ้ยเหลือบ้านตัวเดียวเหลือบ้านตัวเดียว
มัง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  ตรงไหนพี่
บ้าน
บ้าน
บ้านบางสองบ้านบางสอง
ใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
มันใหญ่นะมันใหญ่ตัวเดียว
บ้านใหญ่ตัวเดียว
มีตัวใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าวัดอย่าวัดอย่าวัดใจเย็นใจเย็น ตายหมดตายหมดไปชุบไปชุบไปชุบ
สวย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  safe safe ชิวชิว
มีรถหน้ากูด้วยไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ยเต็มเลยเฮีย
เอาขวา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 
ไป ขวาดีกว่า ไม่ทันละ
option ปะ option ส่งอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่รู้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 
ที่ห้าที่ห้าที่ห้า
ตีตีเป็ดตีเป็ด รถซ้ายปะ เนี่ย
เออ
เสียงรถเนี่ย
เฮ้ยมีรถขับขึ้นมามีรถขับขึ้นมา
พูดดิเหี้ย
จอดเนิน เอาหนึ่ง
สวย
มีกี่ตัว
ตัวดึงตัวดึงตัวดึง
ได้รถฟรีได้รถฟรี
เฮ้ยระวัง ไปไปก่อน มันจะมาเอาได้
สองตัวสองตัวสองตัวหลังรถหลังรถจอดจอดจอด
จอดปะ
ใจเย็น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 ระเบิดได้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 
ระเบิดระเบิดระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
น้องน้องน้อง
เอาอีกเอาอีกน้องสองน้องสอง
สวยสวยสวย
ระเบิด
น้องหนึ่ง
ตาม
เจ็บตัว เข้าซอกบ้าน
ขึ้นขึ้นมาพี่ตัวเจ็บมากน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย
แป๊บนึง
บน
เจ็บอีกหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งเจ็บมากเลย
ไปน้อง
สวยหมดหมดใช่ไหม
บอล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 ไป
เออ
บอลบอลบอล
ชุบไปชุบ
มามามา
โอเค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 
บอลบอล
สวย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 
แต่พี่ได้เสียงปืนอยู่นะ ต้องต้องวิ่งเข้าไปอย่างงี้นะ
ว่า
ออกซ้าย
ก่อนเราขึ้นไปบนเขาได้ปะเออ
ตีเนินใช่ใช่ตีหลังเนินตีหลังเนินเดี๋ยวต้องตีหลังเนิน
เข้านะ
เข้าเลยเข้าเลย นะเว้ยเนินนั้นนะกูเคยเล่น
อุ้ยลองสายมี
ขึ้นมาช่วยนะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นก่อน
เน็ตกูมาเน็ตมา
เน็ต จุ๊บ
ตายตาย
สวย
สวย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 
เลยตายเลย
อ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
แต่แต่แต่รถเราเริ่มไม่ไหวฮะ
พี่พี่พีพี่พีป่ะ พี่พี
ฟังนะ
ได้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 มุมเดียวได้มุมเดียวเลยได้มุมเดียว
ฟังนะฟังนะฟัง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 มึง
เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันโดนเนินนี้ไอ้สัตว์
แม่มีคนเนียนอยู่ไอ้เหี้ย
เนียนอยู่เนียนอยู่
อย่างเดียวตีตีบ้านเนี้ยพี่พีข้างล่างอะมาร์คสามอะมาร์คสามอะ
ต้องสีบ้านเราทางนั้น
ขึ้นซ้ายเลย หมอ มันออกมารับซ้าย เจอเลย
อุ้ยระเบิด
ระวัง
โอ้โหสองคน สองลูกเลย
เหี้ยแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
เหี้ยแล้วทำอะไรได้อะจุกไปจุกมาวิ่งไปวิ่งมาเหี้ย
ตายตายตาย
ตายเหี้ย
ตายเหอะไอ้เหี้ยเอากูไปเถอะ
ยอมรับชะตา
เอากูไปเถอะ